มาแล้วครับผมกับเจ้า MAZDA 2 ครับ มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับ แต่ละคันผมบอกเลยว่ารับส่วนลดประมาณ 50,000 บาทต่อคันครับ ใครชอบรุ่นไหนสีไหนสไตล์ไหนครับ วันนี้เลือกชมกันได้เลยครับเพื่อนๆ คันแรกนะครับผมเป็นเจ้า MAZDA 2 ครับ เป็นรุ่น 1.3 High Connect ครับ คันนี้นะครับย้ำเลยว่าเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เบนซินครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากครับ เพียงแค่ 90,000 กิโลครับ ราคานะครับผมวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ 285,000 บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 4,000 บาทครับ คันที่ 2 นะครับผมเป็นรุ่น 1.3 High ครับผมรถปี 2018 เช่นเดียวกันครับ คันนี้นะครับผมเลขไมล์140,000 กิโลครับ ราคาวันนี้บอกเลยว่าไม่แพงครับ เพียงแค่ 259,000 บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 บาทครับ คันที่ 3 นะครับผมเป็นปี 2017 ครับผมเป็นรุ่น 1.3 High เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์110,000 กิโลครับ ราคาไม่แพงครับ เพียงแค่ 265,000 บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 บาทครับเพื่อนๆ คันที่ 4 นะครับผมรถปี 2015 ครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เป็นรุ่น 1.5 XD Sport นะครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 130,000 กิโลครับ ราคาก็ไม่แพงครับ เราขายคุณเพียงแค่ 255,000 บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 4,000 บาทครับ คันสุดท้ายนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นปี 2012 นะครับ เป็นรุ่น 1.5 Group Sport นะครับ เลขไมล์170,000 กิโลครับ ราคาบอกเลยว่าโคตรถูกครับ เพียงแค่ 155,000 บาทครับ
ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ add เพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีทางแอดมินดูแลคุณแน่นอนนะครับ หรือใครต้องการจะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมตัวจริงนะครับ ปักหมุดบน Google Map มาได้เลยนะครับ ว่า Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับ